ทำไม ไวอากร้า เก็กคู่ M-Max นะครับหรือผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ นะครับทำไมทานแล้วถึงไม่เห็นผลนะครับผมเพราะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จูไม่แข็งนะครับเกิดจากเลือดนะครับวิ่งเข้าไปยังอวัยวะเพศของเราได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับและผลิตภัณฑ์ที่เรากล่าวมานะครับก็คือมีส่วนในการเพิ่มนะครับความดันนะครับของเลือดเป็นหลักฉะนั้นวิธีการแก้นะครับก็จะมีหลักการง่ายๆนะครับวันนี้นะครับที่เอามาฝากก็คือจะมีแบบนะครับแบบเสียเงินและแบบไม่เสียเงินนะครับผมแน่นอนทุกคนอยากจะฟังในแบบที่ไม่เสียเงินนะครับโอเคแบบที่ไม่เสียเงินก็คือว่าคุณดื่มน้ำนะครับผมให้ได้นะครับวันละหกร้อยซีซีนะครับซึ่งหกร้อยซีซีแค่ไหนจริงๆแล้วถ้าคุณเข้าไปในเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อนะครับมันจะขึ้นคำว่าหกร้อยมิลลิลิตรนะครับก็น้ำขวดละเจ็ดบาทนะครับทำไมให้ซื้อไซส์นี้นะครับเพราะว่ามันพกแล้วคนไม่ผิดสังเกตนะครับหลังจากซื้อมาแล้วปุ๊บคุณก็ใช้วิธีคือเติมเอาก็ได้นะครับดื่มไม่ได้ชั่วโมงละหนึ่งขวดเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าให้เซตเวลาก็ขอเซตเวลาเป็นตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจนถึงห้าโมงเย็นนะครับคุณจะได้น้ำเข้าร่างกายไปวันละประมาณสามลิตรนะครับแล้วพอคุณปวดฉี่ปุ๊บคุณรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะถ้าฉี่เลยนะครับมันน้ำก็จะไหลออกไปเลยแต่ถ้าคุณรอสักห้านาทีเพื่อให้กระเพาะปัสสาวะได้แบบดึงของเสียออกมานะครับทุกๆชั่วโมงนะครับร่างกายเรานะครับจะมีความสามารถในการขับของเสียผ่านทางปัสสาวะนะครับได้ทีละนิดนะครับต่อครั้งฉะนั้นถ้าคุณกลับบอกว่าจะดื่มวันเดียวเลยสามลิตรทีเดียวในหนึ่งชั่วโมงถามว่ามันก็ออกมาได้แค่นิดเดียวนั้นนะครับแต่ถ้าคุณฉี่บ่อยๆนะครับสมมติออกถ้าออกมาทีละหนึ่งคุณฉี่ห้าครั้งมันก็ออกมาห้าส่วนนะครับนี่คือแนะนำให้เห็นภาพเนาะเพราะว่าถ้าเกิดบางคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้แบบถึงดื่มน้ำเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าดื่มไม่ถ้าเกิดไม่กระจายดื่มนะครับการขับของเสียออกจากจากเลือดนะครับมันก็ทำได้ไม่ดีขั้นตอนการนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนได้ผลแน่นอนแล้วก็ได้ผลเหมือนกันนะครับเพียงแต่ติดตรงที่ว่าเวลาเรามีอารมณ์ทางเพศนะครับบางทีเราไม่ได้อยากรอนานขนาดนั้นนะครับนั่นถึงนะครับเป็นวิธีการที่สองนะครับก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนในการนะครับทำความสะอาดเลือดนะครับผมซึ่งถ้าคุณเข้าใจแล้วคราวนี้ครับมันก็จะแก้ได้ถูกจุดแล้วนะครับผลิตภัณฑ์อ่ะมาถึงผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทของเรานะครับตรงนี้มันต่างจากข้อหนึ่งยังไงนะครับมันให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันต่างกันตรงที่ว่าถ้าทานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมันจะใช้เวลาแค่สี่สัปดาห์นะครับผมซึ่งถ้าสองสัปดาห์อย่างเงี้ยน้องชายของคุณจูของคุณก็จะเริ่มทำงานได้ดีขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นถ้าคุณอยากให้เวลาที่ เข้ามาใกล้ขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับให้คุณได้นะครับและที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้สำคัญยังไงไตนะครับจะไม่ต้องเก็บสารเคมีฉะนั้นไตก็จะปลอดภัยตับและไตนั่นหมายความว่าคนที่เป็นโรคไตทานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมันก็จะช่วยให้ในภาพรวมดีขึ้นด้วยนะครับคนที่เป็นเบาหวานนะครับแน่นอนถ้าทานต่อเนื่องนะครับแน่นอนครับลูกค้าเรามีครับลดยาเบาหวานได้แน่นอนแต่ว่าอาจจะต้องทานไปถึงหกเดือนอันนี้กลับมาที่เรื่องนกเขาไม่ขันก่อนนะครับผมว่าฉะนั้น ต่างกันระหว่างการดื่มน้ำนะครับกับการใช้ผลิตภัณฑ์อะไรคือจุดที่ต่างบอกได้เลยครับแค่ระยะเวลานะครับส่วนผลลัพธ์เหมือนกันเพราะการแก้ปัญหาเลือดข้นมันสามารถแก้ได้โดยธรรมชาติโดยการดื่มน้ำเยอะๆฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าเงิน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เหมาะเหมาะสมและพร้อมที่จะทดลองนะครับผมขอแนะนำว่าให้รบกวนนะครับช่วยอุดหนุนลองสั่งผลิตภัณฑ์ไปใช้ดูนะครับนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับผม M A N U C H E A T นะครับ M A N U C H E A T นะครับรวมถึงโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก ห้า สี่ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก ห้า สี่ หก ห้า นะครับแล้วก็จะไปที่เพจนะครับ All Man ทุกเรื่องราวของคุณผู้ชายนะครับผมแล้วก็ เพจนกเขาไม่ขันแก้ได้นะครับผมรวมถึงเว็บไซต์นะครับที่เราได้รวบรวมวิธีการฟื้นฟูนกเขาไม่ขันเอาไว้ทุกแบบนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ E D T H A I ดอท คอม ออกเสียงว่า Ed-Thai ดอท คอม นะครับผมก็ลองเข้าไปหาข้อมูลกันดูนะครับตอนนี้เรามีบริการเก็บเงินปลายทางผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นทะเบียนอย.ในประเทศไทยถูกต้องแล้วครับแล้วผมก็จะเอา case study นะครับอัพขึ้นมาให้ดูนะครับถ้าอยากดูมากกว่านี้นะครับก็เข้าไปที่ช่องของเรามันจะมีหมวดนะครับที่ปักหมุดเอาไว้ว่าเป็น case study นะครับก็ลองเข้าไปดูเยอะๆเพราะว่าโดยระยะเวลามันอาจจะพูดได้ไม่ทั้งหมดนะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับคุณเข้าใจในประเด็นนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าการที่คุณทานไวอากร้าไม่ได้ผลเก๊กคู่ไม่ได้ผลนะครับผมหรือ M-Max ไม่ได้ผลผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ไม่ดีครับคุณลองดูตรงเลือดนะครับถ้าอยากได้ผลลัพธ์แบบทันใจก็จริงๆแล้วผมอยากให้ทำความสะอาดเลือดก่อนแล้วค่อยกลับไปทานนะครับแต่ถ้าคุณอยากกระจายร้อนลองกินคู่กันดูนะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณเคยบอกว่าว่ามันไม่ได้ผลมันจะได้ผลมากมากมากเลยแหละครับถ้าเกิดทานคู่กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับโดยสักสัปดาห์ที่สองเพราะสัปดาห์แรกร่างกายก็ยังปรับตัวอยู่สัปดาห์ที่สองนะครับจะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วคุณก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าการที่แก้ปัญหาเลือดข้นนะครับมันเป็นการแก้ที่ตรงจุดและทำให้ทุกๆอย่างนะครับ ที่อยู่ในร่างกายคุณมันดีขึ้นเพราะ ร่างกายเราทั้งหมดต้องใช้เลือดนะครับในการนำพาสารอาหารนะครับเข้าไปนะครับอาการ เส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองนะครับหรือว่ามือเท้าชาก็จะหายไปเพราะถ้าเลือดคุณสะอาดนะครับมันก็จะวิ่งไปเลี้ยงได้ดีนะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับก็ยังไงก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับช่องนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ